สนธิ สนธิคือการต่อศัพท์และอักขระให้เนื่องกันด้วยอักขระ เพื่อจะย่นอักขระให้น้อยลง เป็นอุปการะในการแต่งชั้น ทำคำพูดให้สละสลวย การต่อมีสองอย่างคือ ต่อศัพท์ที่มีวิภัตติให้เนื่องด้วยศัพท์ที่มีวิภัตติ เช่น จัตตาโรอิเม เป็น จัตตาโรเม เป็นต้น ต่อบทสมาสย่นอักขระให้น้อยลง กาตาอุปกาโล ต่อเป็นกาโตปกาโล การต่ออักขระจัดเป็นสาม การต่ออักขระด้วยอักขระนั้นจัดเป็นสาม เป็นประธานก่อนคือสระสนธิต่อสระหนึ่ง พยัญชนะสนธิต่อพยัญชนะหนึ่ง นิคหิตสนธิต่อนิคหิตหนึ่ง สนธิกิริโยปกรณ์ วิธีเป็นอุปการะแก่การทำสนธิชื่อว่าสนธิกิริโยปกรณ์มีแปดอย่างคือ โลโป ลบ อาเทโสแปลง อาคาโม ลงอักษรตัวใหม่ วิกาโล ทำให้ผิดจากของเดิม ปกติปกติ ทีโกทำให้ยาว ลัดสังทำให้สั้น สัญโยโค ซ้อนตัวอักษร สระสนธิในสระสนธิได้สนธิกิริโยปกรณ์เบื้องต้นครบทั้งแปดขาดแต่สัญโยโคอย่างเดียว โลปาสาลาสนธิ โลโป ที่ต้นมีสองคือ ลบสาลาหน้าหนึ่ง ลบสาลาหลังหนึ่ง สาลาที่สุดของศัพท์หน้าเรียกสาลาหน้า สระหน้าของศัพท์หลังเรียกสระเบื้องปลายหรือสระหลัง ลบสระหน้าอย่างนี้สระหน้าเป็นรัสสะสระหลังเป็นทีฆะ หรือสระหลังอยู่หน้าพยัญชนะสังโยคลบสระหน้า อุทาหรณ์ว่า ยัสสะอินทริยานิเป็นยาสินทริยานิ โนหิเอตังเป็นโนหิ สาเมตุอายัสมาเป็นสาเมนตายัสมา สาลาทั้งสองเป็นลัสสะมีรูปเสมอกัน ลบสาลาหน้าแล้วทีฆาสาลาหลังอุทาหรณ์ว่า ตัตระอายังเป็นตัตรายัง คาลุอุปกาโลเป็นคาลุปกาโล สาลาทั้งสองเป็นลัสสะมีรูปไม่เสมอกัน ลบสาลาหน้า อย่าทีฆาสาลาหลังอุทาหรณ์ว่า จตุหิอาปาเยหิเป็นจตุหาปาเยหิ ยัสสะอิมานิเป็นยัสสิมานิ สาลาหน้าเป็นทีฆาสาลาหลังเป็นลัสสะ ลบสาลาหน้าทีฆาสาลาหลังอุทาหรณ์ว่า สัทธาอิทาเป็นสัทธิทา ลบสาลาหลังอย่างนี้สาลาทั้งสองมีรูปไม่เสมอกัน ลบสาลาหลังอุทาหรณ์ว่า จัตตาโรอิเมเป็นจัตตาโรเม กินนุอิมาเป็นกินนุมา มีนิกาหิอยู่หน้า ลบสาลาหลังอุทาหรณ์ว่า อาภินันทุงอิติเป็นอาภินันทุนติ อาเทสราสนธิ อาเทโสมีสองคือแปลงสาลาหน้าหนึ่งแปลงสาลาหลั งหนึ่ง แปลงสระหน้าอย่างนี้ ถ้าอีเอ และอุโอ อยู่หน้า มีสระอยู่หลัง แปลงอีตัวหน้าเป็นยะ ถ้าพยัญชนะซ้อนอยู่สามตัว ลบพยัญชนะที่มีรูปเสมอกันเสียตัวหนึ่ง อุทาหรณ์ว่า ปฏิสันถาลาวุติอัสสะเป็นปฏิสันถาลาวุตยัสสะ อัคคีอาคาลังเป็นอัคคยาคาลัง เอาเอเป็นยะ อุทาหรณ์ว่าเต อัสสะเป็นตายัสสะ เม อายังเป็นมายา
ยัง เต อะหัง เป็น
ตายาหัง เอาอุโอ เป็นว่าอุทาหรณ์ว่า อัฏฐโข อัสสะเป็นอัฏฐขาวาทัสสะ พหุอาพาโท เป็นพหาวาพาโท จักขุอาปาถังเป็นจักขุวะปาถัง แปลงสาลาเบื้องหลังอย่างนี้ถ้ามีสาลาอยู่ข้างหน้าแปลงเอตัวหน้าแห่งเอวะ เป็นลีแล้วรัดสาสาลาหน้าให้สั้นอุทาหรณ์ว่า ยะถาอิวะเป็นยะถาลิวะ ตาถาเอวะเป็นตาถาลิวะ อาคมสารสนธิ อาคาโม ลงอักษรตัวใหม่นั้นอย่างนี้ถ้าสระโออยู่หน้าพยัญชนะอยู่หลัง ลบโอแล้วลงอาอาคมได้บ้างอุทาหรณ์ว่าโส สีลาวาเป็น
สรีระวา
โสปัญญาวาเป็นสปัญญาวา เอโสธัมโมเป็นเอสาธัมโม พยัญชนะอยู่เบื้องปลายลบอาที่สุดแห่งศัพท์เบื้องหน้าเสีย แล้วลงโออาคมได้บ้างอุทาหรณ์ว่า ปาลาสหัสสังเป็นปาโลสหัสสัง สาลาทาสตังเป็นสาลาโทสตัง วิการสาลาสนธิ วิกาโลมีสองคือวิการในเบื้องต้นหนึ่ง วิการในเบื้องปลายหนึ่งวิการในเบื้องต้นนั้นอย่างนี้เมื่อลบสระเบื้องปลายแล้วเอาสระเบื้องหน้าคืออีเป็นเอ เอาอุเป็นโอ อุทาหรณ์ว่า มุนีอาลาโยเป็นมุเนลาโย สุอัตถีเป็นโสถี วิการในเบื้องปลายอย่างนี้ลบสระหน้า วิการสระหลังอุทาหรณ์ว่ามาลุตาอิลิตังเป็นมาลุเตริตัง พันธุสาอิวะเป็นพันธุเสวะ นาอุเปติเป็นโนเปติ อุทากังอุมิกาชาตังเป็นอุทาโกมิกาชาตังปกติสาลาสนธิต่อตามปกติอย่างนี้โก อิมังเป็นโกอิมังทีฆาสาลาสนธิทีฆังมีสองคือทีฆาสาลาหน้าหนึ่งทีฆาสาลาหลังหนึ่ง